คนเราเกิดมาในโลกก็ เพื่อนร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บ นะร่วมตาย <coughs> ที่เราก็ โควิด100 วัน ที่ผ่านมาก็ไม่มีก็มีคนหนึ่งเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่ถ้ามาคนหนึ่ง ก็กระจายไปกี่คนก็พอจะคุมได้แต่คนนี้ติดมาจากใคร ก็ยังหาไม่ได้ก็แสดงว่ามันมีอยู่แล้ว มันไม่ใช่ว่าหมดไป ไอ้ที่ว่า100 วันไม่มีแสดงมันมี แต่อาจจะไม่ได้ตรวจ ยังก็ยังอยู่ในความเสี่ยงอยู่ แต่โรคนี้มันอันตรายคือว่ามันเป็นคนเดียวแต่มันระบาดเร็วมาก และรอบๆประเทศไทย นะ เป็น10 จังหวัดชายแดนพม่า มันก็ติด ประเทศเขาการสาธารณสุขก็ไม่ดี คราวนี้มันใกล้ชายแดนเดินผ่านเข้ามาบ้างข้ามแม่น้ำมาก็ถึงกันแล้ว นี่มันจะ ระวังยังไง เป็นสิ่งที่ยากมาก อย่างบางกรรมมันก็เป็น เผ่าพันธุ์ คือมันเอเชียด้วยกันเนี่ย แต่มันติดมันก็ใกล้กันเข้ามาได้ เพราะงั้นถึงว่ามนุษย์ประมาทไม่ได้เหมือน งั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวัง ประหยัดการใช้สอยแล้ว เตรียมตัวไว้ก่อน ถ้ามารอบสองต้องมีมาแน่นอนว่าอย่างนั้นนะ จากข้อมูลข่าวสารนี่ก็ไม่รอดประเทศไทยเราไม่รอด ช้าหรือเร็วแต่ก็ให้มันค่อยๆเป็นไปเราก็รับมือได้ เพราะ สาธารณสุขเราดีแต่ถ้ามันเป็นมากๆแต่กันวันละ200 200ก็อาจจะไม่ไหว นั่นก็ต้องระวัง แล้วตอนที่ผ่านมาก็ จังหวัดไหนเป็นสักคนหนึ่ง ก็รู้สึกมันรุนแรง ยิ่งโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยอย่างระยองเป็นสักคนหนึ่งยังไม่ทันเป็นมันก็รุนแรงแล้วนะไม่มีใครมา กลัว แต่ถ้าเกิดเป็นนนทบุรี เป็นมาหนึ่งคน คนก็กลัวเฉพาะในกลุ่มนั้นแต่ไม่ได้ชักจังหวัดนี่มันก็แปลกเลยเหมือนกัน แปลกดิ เพราะมันจังหวัดมันแยกได้ชัดไง เพราะนนทบุรีกรุงเทพติดกันปทุมติดกันมันก็ ใช้ชีวิตกัน ต่อเนื่องกัน แต่จังหวัดท่องเที่ยวอย่างนี้พอเป็นขึ้นมาคนก็ไม่มาละ มันก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน ในการอยู่ร่วมกัน ถ้าสรุปแล้วก็เรื่องของกรรม เรื่องของกรรม เร่งเสียงสักหน่อย สรุปแล้วก็เป็นเรื่องของกรรม นั่นเอง ถ้าเรามีกรรมที่จะต้องมาเจ็บป่วย ต้องมาตายก็เรื่องของกรรมถ้าเรายังไม่มี กรรมนี้ก็อายุก็จะยืนยาวไปได้ มันอยู่ที่กรรมด้วย แต่ยังไงเราก็ต้องระวังรักษาในปัจจุบัน นะกรรมที่เป็นอดีต กรรมที่ปัจจุบันนี้เราก็ต้องระวัง เราเชื่อเรื่องกรรมเราทำอะไรก็ได้ มันก็ต้องกรรมในปัจจุบันด้วยเหมือนกันนะ มันกับคนอดีตไม่ขยันกรรมปัจจุบันขยันก็แก้ไขได้ คนอดีตนั้นขยันแต่ปัจจุบันขี้เกียจ การทำการงานการศึกษาเราเรียนก็อาจจะไม่สำเร็จ กรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำประจำเนี่ยอย่างเราใส่บาตรเป็นประจำมันก็จะ มีความตั้งใจ ตื่นแต่เช้าตั้งใจ ที่จะสร้างความดี เป็นการฝึก วันนี้ก็ได้ยินเนี่ยเห็นโยม นะเขาพูดให้ฟังลูกชายตื่นมาตี 4แล้ว แม่ทำงานก็เหนื่อยก็เพลีย แต่ว่า แม่ก็เป็นคนพาลูกเข้าวัด ลูกก็ชินละ เกิดความชินขึ้นมารู้ว่าต้องไปวัดละ เป็นความรู้สึกของ จิตที่รับรู้ก็ตื่นขึ้นมาก่อนก็ แม่ไม่ต้องมาบอกให้ลูกไปแล้วแม่ก็ลูกก็บอกแม่แล้วต้องตื่นนำวัดไปวัดแล้วนะ เนี่ย นี่คือสิ่งที่ทำประจำประจำประจำไว้ครับ เป็นกุศลที่ดีเป็นกรรมที่ดี ก็ทำให้เรานั้น ทำสิ่งที่ดีได้ง่ายๆถ้าคนที่ไม่ค่อยได้มาวัดจะให้ตื่นเช้ามาแต่ละวันก็คงยากลำบาก อาจจะเหน็ดเหนื่อยการงานหรืออะไรก็ตามละมันก็ ข้ามเวทนามาไม่ได้ ถ้าคนตั้งใจแล้ว ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ถ้าไม่ได้ตั้งใจ มัวแต่คิดอยู่แล้วก็ เจออุปสรรคเล็กน้อยก็อาจจะ ยอมแพ้ ยิ่งการปฏิบัตินี่มันก็ต้อง ฝึกจิตเนี่ยยิ่งยากขึ้น เพราะสิ่งที่เป็นอุปสรรคของจิตมันมาก ที่ไม่ให้เราสงบเนี่ย งั้นพื้นฐานของจิตทุกดวงเนี่ยมันเหมือนกันนะ เป็นธาตุที่รับรู้ธาตุที่ เป็นประภัสสรคือผ่องใส แต่กิเลสมันจรเข้ามาเมื่อไหร่มันก็หลงไปเมื่อนั้นน่ะ ต้องมาฝึกจิตให้เกิดความรู้ขึ้น นะความรู้สติปัญญาจะรักษาจิต จิตก็จะรักษาความผ่องใสได้เหมือนเดิม จนถึงที่สุดแล้วก็ ไม่มีอะไรจะทำให้เศร้าหมองได้ นี่ ตรงนั้นจิตจะมีคุณภาพที่ดีที่สุด จะมีความปลอดโปร่งโล่งใจแล้ววันนิพพานนะว่างั้นนะ นิพพานนี่เป็นคำสามัญที่เขาพูดกัน อย่างเราหุงข้าว ข้าวยกหม้อข้าวลงไปจากเตาแล้วก็เกิดนิพพานแล้วข้าวนิพพานแล้ว ก็คือเย็นแล้ว แต่เรายังไม่ได้นิพพานได้แบบ 100% ก็นิพพานบางส่วน บางขณะ ชั่วคราว เราปล่อยวางได้ ชั่วคราว ก็นิพพานชั่วคราว เราเห็นได้ว่ามันก็เย็นจิตเย็นใจ บางทีก็มีคำถามเอาแค่นี้เหรอการปฏิบัติไม่มีอะไรพิเศษ ก็แค่นี้เองไม่ได้มากก็ไอ้ที่เราเป็นมันเป็นทุกข์อยู่ ถ้ามันไม่มีทุกข์มันก็จบแล้ว นะไม่มีทุกข์ เราไม่มีทุกข์ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก มีสติที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นทางลัดเป็นทางเร็วที่สุด มันนักศึกษาถามหลวงปู่ชาน่ะ อยากจะได้ทางลัดทางเร็วที่สุดทำยังไงวะกันนะ หลวงปู่ชาผมไม่ต้องทำอะไรเลย เร็วที่สุดละ อาตมาก็ไม่ทำอะไรแล้วจะรู้อะไรเห็นอะไร เดินจงกรมนั่งสมาธิก็ยังไม่เห็นเลย หลวงปู่บอกเอาเร็วๆไม่ต้องทำอะไรก็พิจารณาไม่ได้ ผ่านมาหลายปีโอ้จะเข้าถึงจะเข้าค่อยๆเข้าใจ ความไม่ทันอะไรคือมีสติอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นเอง มันเอาไปถามมหาเศรษฐี โลก ที่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเขาปล่อยไป ลาออกจากเป็น กรรมการผู้จัดการใหญ่บริหาร CEO หมดแล้ว ใช้ชีวิตอย่างสบายๆแล้วไม่ต้องทำอะไรให้คนอื่นก็ทำไปแล้ว ถ้าไปถามว่าตอนนั้นมันจะเป็นมหาเศรษฐี ทำไงเขาบอกไม่ต้องทำอะไรอยู่แบบสบายๆแต่ถามว่าเหตุที่จะให้สบายอย่างนี้ทำยังไง อ้าวมันก็ต้องว่ากันว่าตั้งแต่ เราเสียสละ จิตเป็นธรรมชาติว่าก็ต้องมี อะไรเป็นเราและเป็นของของเรา มันเป็นอย่างนี้มันก็ยึดมั่นในของของเรา ก็ต้องมาฝึกเสียสละ ทีละน้อย ทำไปบ่อยๆเข้ามันก็เป็นความเคยชินให้ความเคยชินนั่นแหละ ความเคยชินส่วนของบุญกับส่วนของบาปทำบาปไปมากๆเข้ากับเป็นความเคยชินเหมือนกัน ตอนนั้นอาตมาอายุสัก20นั่งรถมา ได้ยิน คน ลูกชายของคนที่เขามีอาชีพ ต้องทำร้ายชีวิตของหมูเข้าลงเชือดว่างั้นนะ พ่อก็พาเขาไป ที่โรงเชือดหมูแหละ เขาจะมีมีดเล่มยาวๆแหลมๆเขาพูดกันกับคนที่เดินทางด้วยกันว่าเขา บอกฆ่าคนเนี่ยมันสบายมากเลย เขาบอกว่า เอามีดยาวๆเสียบเข้าไปหัวใจก็ตายแล้วเรามาฟังก็สะดุ้ง ว่าเขาเป็นเด็กเนี่ยพ่อเขาไปลง เชือดหมูเนี่ย เขาไม่กล้าทำเลยนะมือสั่นไปหมดแล้ว เข้าไปบ่อยๆเข้า ความเคยชินก็เกิดขึ้นมา ต่อมาก็ค่อยๆลงมือทำก็ยังไม่กล้า ต่อมาก็ทำได้ ประกอบปาณาติบาตได้สำเร็จ เป็นกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เหมือนกัน ต่อมาก็ชำนาญ นะ คือมีวิธีฆ่าหมูอย่างชำนาญไม่ให้ทรมาน เสียบเข้าไปปุ๊บเดียวตายแล้ว ก็ยังดีไม่ไปทรมานก็ แต่ก็สะสมซึ่ง การฆ่ามา ทำไปมากๆเข้าก็รู้สึก ชิน อันนี้ชินฝ่ายบาป ผู้ติดยาเสพติดผู้ที่ลักขโมยก็เป็นความเคยชินเหมือนกัน ดื่มสุราเมรัยเป็นความเคยชินเหมือนกัน นะศีลห้าข้อนั่นแหละความเคยชิน แต่ผู้ที่มีศีลก็ มีความตั้งใจ สามารถทำได้โดยไม่ยาก ต่อมาก็เป็นการปฏิบัติที่สูงขึ้นไป นาทานศีลภาวนาก็สูงขึ้นไป ก็ต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิ ถ้าคนไม่เคยฝึกก็ทำได้ยากนั่งสักครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหวแล้ว อย่าไปว่าใครธรรมานี่นั่ง5 นาทียังนั่งไม่ได้สมาธิ เคยนั่งได้มาแล้ว กายเบาจิตเบามันสบายมาก ก็ ต่อมาก็เป็นธรรมชาติของจิตมันก็หลงไปไม่ได้ทำต่อเนื่องนะ อยู่มาอยู่ครั้งหนึ่งก็มาคิดถึงเรื่องสมาธิที่เคยทำได้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลับตาลงไป โอ้โหจิตมันทำไม มันคิดไปวุ่นไปหมดเลย เราไม่เคยมานั่งหลับตาดูจิตเราอะ แต่ก็เราก็ยังอยู่ได้ แต่พอหลับตาเท่านั้นนั่งสมาธิมันร้อนมาก เนี่ยมันร้อน หนูที่ใจทำไมมันร้อน ร้อนอย่างนี้มันก็ตกนรกเลยเนี่ย นะ เพราะว่าเรารับรู้อารมณ์มามากมายอะไรสารพัดอย่างก็ไปในใจ ไม่เคยทำความสะอาดใจเลยอะ มองแล้วมันวุ่นวายมากเลย ก็เลยพยายามฝึกนั่งทีละ5 นาทีเอา5 นาที10 นาที15 นาทีค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่ม สิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยเราก็ทำได้ใช่ไหม ทำได้ก็นั่งเป็นชั่วโมงได้ นั่งไปนั่งทุกวันทำไปทำไปจนกายมันเบาจิตมันเบาได้ก็เนี่ย ก็ มีที่พักของจิตใจ หลังจากเลิกงานมาเนี่ยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านั่งสมาธิแล้วกายมันเบา มันเหมือนกับคนเราที่เหนื่อยแล้วได้อาบน้ำนะ ชำระร่างกาย อันนี้ธรรมะมันก็ชำระจิตใจ ที่มันใช้พลังงานไปทั้งวันเหมือนชาร์จพลังงานชาร์จแบตเตอรี่ถ้าสมัยใหม่เนี่ย <coughs> ชาร์จแบตเตอรี่ จิตก็มีความเบาสบาย นั่นความเบาสบายนี่มันก็เกิดปัญญาเลย นี่นะเกิดปัญญาเพิ่มศรัทธาขึ้นมา ในการปฏิบัติ อาจจะวันพระถือศีลสักวันหนึ่ง ถือศีล8เอาไม่นอนในสชิกภาวนาปฏิบัติ แต่ก็ต้องดูเหมือนกันนะเพราะวันรุ่งขึ้นต้องทำงาน เราก็ต้องดูตามกำลัง นี่ถ้าเราเคยชินเราเคยทำมาแล้ว เรามาทำใหม่มันก็ไม่ยากหรอก มันก็สามารถทำได้ เหมือนเราเคยฝึกขับรถมา นานแล้ว20 ปีไม่เคยได้จับพวงมาลัยรถ ต่อมาเรามาจับพวงมาลัยก็ไม่นานเราก็ขับได้ เพราะสิ่งนี้เราทำมาแล้ว พระโสดาบันบุคคลเนี่ยมาเกิดในชาตินี้ เพราะท่านยังมีความเกิดอีกไม่เกินไม่มีชาติที่8มาเกิดใหม่เนี่ยท่านก็ต้องมาฝึกใหม่เหมือนกัน แต่บารมีเก่ามาไม่นานมันก็ทำให้เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้พระโสดาบันชาตินี้แสดงว่าชาติที่แล้วได้มาแล้ว แต่ยังเหลืออีก7 ชาติที่ต้องมาเกิดก็สร้างบารมีต่อไป เราเองก็อาจจะมี คุณธรรมความดีมาแล้ว แต่ชาตินี้มาทำอีกก็ได้ ถ้าจิตเรารวมเมื่อไหร่เราก็เข้าใจธรรมะเมื่อนั้น อันนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงความไม่ประมาท พระองค์นั้นระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก พระอานนท์ระลึกถึงความตายวันละ7 ครั้งก็ยัง น้อยไป เพื่อที่เราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตในวัย นั่นเอง ยิ่งถ้าเราได้ยินข่าวคนมาเป็นโรคโควิดนี่มันก็อันตราย นะ เป็นอยู่ประเทศพม่าตอนนี้มันก็เข้ามาประเทศไทยอีกแล้ว ตอนนี้มันอยู่นนทบุรี ก็ไม่รู้วันไหนมันจะเข้ามาระยองอีก แล้วเราก็ต้องมีธุระ เข้าไป ในที่ต่างๆ ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องเริ่มควบคุมกันเหมือนเดิมแล้ว <coughs> ระมัดระวังใช้สติระมัดระวังอีก การเดินทางไปมาต้องระมัดระวังมากขึ้นอีก นะ ประเทศไทยเรานับว่าการใส่หน้ากาก ป้องกันได้ดีมากการล้างมือล้างเจลก็ดีมากที่สุดเลย <coughs> ไปที่ไหน ก็ปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ก็ยังหลุดรอดมาได้ แต่ถ้าป้องกันใส่หน้ากากเนี่ยก็เร็ว แต่สังเกตไหมคนที่ไป สถานที่สนามม้าสนามมวย ที่แหล่งบันเทิงอย่างนี้แหละ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอโคจรเนี่ย ทางที่จะไปให้ สู่ความเสียหาย มันไม่ได้พาเสียหายเฉพาะกลุ่มนั้นนะมันจะพาคนที่ดีๆไปด้วย เพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่ร่วมกัน กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กัน เกิดมา ร่วมกันใน อำเภอในประเทศเดียวกันเนี่ย <coughs> ในโลกเดียวกันมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังก็ตามกรรมแต่ก็ต้องระวังไว้ นะก็ขอให้ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองพวกเราให้ แคล้วคลาดปลอดภัยแข็งแรงทุกท่านทุกท่าน